สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวของทางด้านอินเดียที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับหลังจากที่สหภาพยุโรปนั้นได้มีมาตรการในการคว่ำบาตรเล่นงานพลังงานของรัสเซียโดยพวกเขานั้นยุติการนำเข้าทั้งเรื่องของก๊าซแล้วก็น้ำมันจากทางด้านรัสเซียนะครับแม้ว่าสหภาพยุโรปนั้นจะสั่งแบนน้ำมันดิบและก็เชื้อเพลิงกลั่นจากรัสเซียแต่ปรากฏว่าอินเดียกลับใช้โอกาสนี้ซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซียในราคาถูกจำนวนมากเป็นประวัติการณ์นะครับแล้วกลั่นเป็นเชื้อเพลิงเช่นดีเซลหลังจากนั้นส่งออกไปยังยุโรปในราคาที่สูงขึ้นความเคลื่อนไหวดังกล่าวของอินเดียเป็นประโยชน์ต่อยุโรปด้วยการเป็นแหล่งจัดหาน้ำมันดีเซลทดแทนแต่ในขณะเดียวกันนั้นเท่ากับว่ายุโรปยังคงสนับสนุนตลาดน้ำมันของรัสเซียทางอ้อมโดยต้นทุนค่าขนส่งที่สูงขึ้นนอกจากนี้โรงกลั่นในยุโรปนั้นยังเผชิญกับการแข่งขันเพิ่มขึ้นอีกด้วยเนื่องจากไม่สามารถเข้าถึงน้ำมันดิบรัสเซียในราคาถูกได้คาดว่ายุโรปนั้นนำเข้าเชื้อเพลิงกลั่นจากอินเดียเกิน 360,000 บาร์เรลต่อวันตีเป็นลิตรนั้นก็ราวๆ 41,600,000 ลิตรด้วยกันขณะที่อินเดียคาดว่าจะนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียเกิน 2 ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนเมษายนซึ่งก็ราวๆ 231 ล้านลิตรด้วยกันซึ่งคิดเป็นเกือบ 44% ของการนำเข้าน้ำมันทั้งหมดของอินเดียก่อนหน้านี้เนี่ยครับอินเดียนั้นได้มีการนำเข้าน้ำมันดิบเนี่ยจากทางด้านอิรักแต่ว่าหลังจากที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนแล้วก็ถูกทางด้านสหภาพยุโรปนั้นวางมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานเลิกนำเข้าน้ำมันดิบจากทางด้านรัสเซียก็เลยทำให้รัสเซียนั้นเนี่ยครับมองหาตลาดใหม่โดยการขายน้ำมันดิบนั้นให้กับอินเดียในราคาที่ถูกลงกว่าตลาดโลกทำให้อินเดียนั้นหันมาซื้อน้ำมันของรัสเซียเพิ่มมากยิ่งขึ้นในขณะที่ทางด้านวิกเตอร์คาโดนาหัวหน้านักวิเคราะห์น้ำมันดิบจากบริษัทเคฟเลอร์ก็บอกว่าน้ำมันของรัสเซียกำลังหาทางกลับสู่ยุโรปแม้ว่าจะมีมาตรการการคว่ำบาตรการที่อินเดียเพิ่มการส่งออกเชื้อเพลิงไปยังชาติตะวันตกก็นับเป็นตัวอย่างที่ดีของเรื่องนี้เมื่ออินเดียนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียไปหลายบาร์เรลแต่ยังไงเรื่องแบบนี้ก็ต้องเกิดขึ้นสิ่งที่น่าสนใจนั้นเนี่ยครับก็เกิดคำถามไปยังทางด้านผู้นำชาติต่างๆในสหภาพยุโรปนะครับว่าเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์เป็นผู้นำที่ฉลาดจริงหรือไม่หลังจากที่พวกเขานั้นร่วมกันคว่ำบาตรน้ำมันและก็พลังงานจากทางด้านรัสเซียซึ่งเคยซื้อในราคาที่ถูกแต่วันนี้เนี่ยครับปรากฏว่าประเทศของพวกเขาขาดพลังงานก็เลยต้องไปซื้อจากทางด้านอินเดียซึ่งอินเดียก็ไปซื้อน้ำมันดิบจากทางด้านรัสเซียเพื่อมากลั่นแล้วก็ขายต่ออีกทอดหนึ่งก็เท่ากับว่าอินเดียนั้นกลายเป็นพ่อค้าคนกลางขายน้ำมันให้กับทางด้านสหภาพยุโรปในราคาที่แพงขึ้นแล้วก็การขนส่งนั้นก็ต้องเพิ่มสูงขึ้นด้วยเพราะว่าการขนส่งนั้นขนส่งในระยะไกลซึ่งสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้เนี่ยครับก็เลยทำให้ชาติต่างๆในสหภาพยุโรปประชาชนนั้นออกมาประท้วงผู้นำเพื่อที่จะต้องการให้กลับไปมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซีย จะได้ใช้พลังงานราคาถูกเพราะว่าชาติในยุโรปนั้นเผชิญกับราคาพลังงานที่สูงขึ้นแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือภาวะเงินเฟ้อที่ยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยที่หลายคนนั้นยกย่องผู้นำของยุโรปตกลงแล้วผู้นำยุโรปนั้นมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลอย่างที่หลายคนนั้นเคยเชิดชูเคยยกย่องจริงหรือไม่ครับ